ผมเป็นหนึ่งคนนะครับที่ไม่เชื่อว่า TikTok เองเนี่ยจะไม่มีความเกี่ยวข้องกับทางรัฐบาลจีนและเช่นเดียวกันนะครับผมก็เชื่ออีกเช่นกันว่าแพลตฟอร์มของอเมริกาเองไม่ว่าจะเป็น Facebook Google แพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียที่มีผู้ใช้งานอยู่ทั่วโลกเนี่ยรัฐบาลอเมริกาก็สามารถเข้าถึงได้เช่นเดียวกันนะครับมันเป็นเรื่องที่ถือว่าปกติมากๆที่ข้อมูลอันมีค่าของเหล่าผู้บริโภคทั่วโลกนะครับมันก็ต้องถูกนำไปใช้ประโยชน์โดยรัฐบาลใดรัฐบาลหนึ่งอยู่แล้วมันไม่แปลกที่ต่างฝ่ายต่างที่จะระแวงกันเองนะครับเรื่องราวของโจโซจือที่ไปให้การกับสภาคองเกรสในสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ถือว่าน่าสนใจนะครับเจอคำถามหนักๆเข้าไปเยอะมากๆนะครับเรื่องราวเรื่องนี้มีความน่าสนใจอย่างไรไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Daily. Explore the world beyond tomorrow.
สวัสดีครับผมดลธราดลจากดล Blog นะครับและนี่คือรายการ Geek Daily นะครับรายการที่จะมาอัปเดตข่าวสารวงการธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจนะครับประเด็นในวันนี้จะมาคุยกันถึงเรื่องที่โจโซจือ ซี อี โอ ของ TikTok นะครับที่ได้ไปให้การในสภาคองเกรสของสหรัฐอเมริกานะครับมันเป็นปัญหาที่คาราคาซังมาค่อนข้างนานแล้วนะครับตั้งแต่ยุคของโดนัลด์ทรัมป์ด้วยซ้ำนะครับที่ต้องการที่จะแบน TikTok จากตลาดในสหรัฐอเมริกานะครับ เพราะว่าปัญหาเรื่องข้อมูลส่วนตัวต่างๆนโยบายความเป็นส่วนตัวที่มันมีโอกาสสูงมากๆนะครับที่จะมีการส่งข้อมูลเหล่านี้เนี่ยไปยังจีนไปยังรัฐบาลของจีนผ่าน ByteDance บริษัทแม่ของ TikTok นั่นเองนะครับมันก็เป็นประเด็นใหญ่มายาวนานนะครับทางอเมริกาเองเนี่ยก็พยายามที่จะกำจัดแอป TikTok ออกไปนะครับด้วยความไม่ไว้วางใจเป็นอย่างยิ่งมันไม่แปลกนะครับเพราะว่าทางแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียของอเมริกาเองทั้ง Facebook ทั้ง Instagram Snapchat หรือว่าแพลตฟอร์มอื่นๆอีกมากมายนะล้วนก็เคยมีปัญหาในเรื่องราวทำนองนี้นะครับกับประเทศอื่นๆในฝั่งยุโรปก็เคยมีปัญหานะครับที่ต้องการให้ไปตั้ง Data Center ในฝั่งยุโรปนะครับเพราะว่ามันก็มีเรื่องการละเมิดสิทธิข้อมูลเหล่านี้นะครับเพราะว่าข้อมูลเหล่านี้เนี่ยมันเป็นเหมือนทองคำที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้มากมายมหาศาลนะครับการได้ข้อมูลพฤติกรรมจากผู้ใช้งานทั่วโลกเนี่ยโอ้โหมันส่งผลกระทบต่อการดำเนินยุทธศาสตร์ต่างๆของประเทศได้เลยนะครับอเมริกาเนี่ยรู้หมดทั่วทั้งโลกนะครับว่าใครพฤติกรรมอย่างไรต้องการอะไรอาจจะมีข้อมูลทางด้านธุรกิจด้วยซ้ำนะครับในแพลตฟอร์มที่เป็นเชิง business เองที่อยู่บนคลาวด์ต่างๆเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะหลุดรั่วออกไปอย่างรัฐบาลของสหรัฐอเมริกาเองเช่นเดียวกัน TikTok บริษัทแม่ของพวกเขาอย่าง ByteDance เองเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่า ยอมศิโรราบกับรัฐบาลจีนนะครับแทบจะโดนกันหมดนะครับบริษัทเทคโนโลยีของจีนเนี่ยไม่สามารถที่จะเป็นอิสระได้อย่างแท้จริงนะครับอำนาจที่ใหญ่ที่สุดของประเทศจีนก็มาจากพรรคคอมมิวนิสต์นั่นเองนะครับมีการส่งคนเข้าไปในหน่วยงานในบริษัทต่างๆบริษัทเทคโนโลยีต่างๆมากมายนะครับเป็นข่าวมามากมายแม้กระทั่งในหนังสือเรื่องราวของ TikTok ที่ผมเคยเขียนเองที่ออกมาเป็นซีรีส์นะครับก็จะได้รับรู้ว่ามีการให้ข้อมูลหลายครั้งนะครับทางรัฐบาลเนี่ยเข้าไปสั่งแบนสั่งห้ามได้ทุกอย่างนะครับสั่งปิดได้แบบทันทีทันใดมากๆนะครับซึ่งข้อมูลแม้ในทาง logical เองเนี่ยมันอาจจะดูเหมือนว่า TikTok กับตัวยินของประเทศจีนเนี่ยมันอาจจะแยกจากการสิ้นเชิงนะครับแต่ในเรื่องความเป็นจริงมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับใครเป็นวิศวกรหรือว่าคนที่รู้เรื่องเทคโนโลยีเนี่ยมันก็สามารถที่จะรับรู้ได้อยู่แล้วนะครับว่าข้อมูลมันดึงกันไปกันมาได้อยู่แล้วแล้วก็รัฐบาลแต่ละฝั่งเนี่ยก็สามารถที่จะเข้าถึงข้อมูลเหล่านี้ได้อย่างแน่นอน ซึ่งความต้องการของทางสหรัฐอเมริกาเองเนี่ยสุดท้ายพวกเขาก็ต้องการที่จะบังคับให้ TikTok เนี่ยกลายเป็นบริษัทของอเมริกาอย่างแท้จริงนะครับเคยมีข่าวก่อนหน้านี้นะครับมีบริษัทยักษ์ใหญ่หลายๆรายจากอเมริกาเองเนี่ยต้องการเข้ามา take over TikTok ของอเมริกานะครับแต่มันก็ยังไม่เกิดขึ้นนะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยถือว่าเป็นเป้าหมายสุดท้ายที่พวกเขาต้องการจริงๆตอนนี้ก็ทาง ซี อี โอ ของ TikTok อย่าง Shou Zi Chew เองเนี่ยก็โดนไล่บี้จากนักการเมืองทั้งสองฝั่งทั้งสองพรรคนะครับไล่บี้อย่างหนักในประเด็นเรื่องนี้แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือเหล่าผู้ใช้งานนะครับผู้ใช้งานในสหรัฐอเมริกาเนี่ยต่างหลงรักแอป TikTok เป็นอย่างมากนะครับซึ่งต่างจาก Facebook อย่างสิ้นเชิงพวกเขาเกลียดด้วยซ้ำนะครับ Facebook ดูเหมือนเป็นโจรร้ายสำหรับชาวอเมริกาด้วยซ้ำมีการหลุดข้อมูลออกไปเคยมีข่าวก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็มีปัญหาในเรื่องการเลือกตั้งอีกนะครับในช่วงปี สองพันสิบหก เองแพลตฟอร์ม Facebook จึงไม่ดึงดูดผู้ใช้งานในประเทศสหรัฐอเมริกาอีกต่อไปคนรุ่นใหม่เนี่ยหันมาใช้ TikTok กันแทบจะทั้งหมดนะครับหรือแม้กระทั่งแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยก็เริ่มหันมาสร้างฟีเจอร์ที่เป็นรูปแบบวิดีโอสั้นเลียนแบบ TikTok กันนะครับซึ่งก่อนที่จะมีการพิจารณาในสภาคองเกรสเองเนี่ยทาง TikTok เองก็ได้ทำการแชร์เรื่องราวของ Shou Zi Chew นะครับด้วยการแนะนำตัวเองอย่างไม่เป็นทางการนะครับในแพลตฟอร์มของพวกเขาเองโอ้โหวิดีโอมียอดไลค์เกือบสองล้านครั้งนะครับมีการเข้ามาให้ความคิดเห็นในเชิงบวกเยอะมากๆนะครับมันแสดงให้เห็นว่าผู้ใช้งานเนี่ยคิดต่างจากรัฐบาลมากๆนะครับในกรณีนี้ที่เกิดขึ้นเกิดการไต่สวนขึ้นมานะครับมันก็เป็นกลยุทธ์ทางด้านการตลาดที่ยอดเยี่ยมนะครับของทาง Shou Zi Chew เองนะครับที่มีการปล่อยข้อมูลดูเขาเป็นคน friendly แล้วก็เป็นที่หลงรักของผู้ใช้งานเอาจริงๆมันก็เป็นกลยุทธ์ที่ถือว่าน่าสนใจนะครับที่ทาง จางอี้หมิงเองที่เป็นเจ้าของ ByteDance เนี่ยทำการเลือกโจโซจือขึ้นมาเป็น ซี อี โอ ของ TikTok เพราะว่าภาพลักษณ์ของเขามันค่อนข้างที่จะเข้าถึงได้ง่ายนะครับและดูเป็นคนที่ไม่มีพิษมีภัยเมื่อเทียบกับ ซี อี โอ คนเก่าๆที่ทาง TikTok เคยมีนะครับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ TikTok เองเนี่ยก็มีวิธีการที่จะมาจัดการนะครับทั้งเรื่องของปัญหาเรื่องวัยรุ่นเองนะครับแก้ปัญหาเรื่องความปลอดภัยของเยาวชนซึ่งมันก็คล้ายๆกับที่ Facebook ทำนะครับ TikTok ก็ทำคล้ายๆกันแต่คำตอบหลายๆอย่างของโจโซจือในเรื่องประเด็นการเมืองนะครับที่มีความเกี่ยวข้องกับทางฝั่งพรรคคอมมิวนิสต์จีนเองเนี่ยมันก็เป็นคำตอบที่เชื่อถือได้ยากนะครับเผลอๆเขาเองเนี่ยก็ยังไม่รู้เบื้องลึกเบื้องหลังจริงๆว่าแพลตฟอร์มมันโยงกันยังไงนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของ engineer เรื่องของวิศวกรที่มีการเชื่อมต่อข้อมูลกันนะครับแล้วก็จีนก็เป็นหนึ่งในประเทศที่มีการพัฒนาในเรื่องการลักลอบข้อมูลหรือว่าการขโมยข้อมูลเหล่านี้เป็นอันดับต้นๆของโลกอยู่แล้วนะครับสหรัฐอเมริกาเองเนี่ยก็มีความเกรงกลัวในสิ่งเหล่านี้แต่สิ่งที่ผมเองเนี่ยสนใจจริงๆนะครับก็คือเรื่องของการขยายตัวของแพลตฟอร์มจากประเทศจีนนะครับที่ตอนนี้กำลังก้าวเข้ามาสู่ตลาดอินเตอร์มากยิ่งขึ้นนะครับมันไม่ใช่เพียงแค่แพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียอย่าง TikTok เท่านั้นนะครับแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซเองก็มีการแจ้งเกิดของแพลตฟอร์มอย่าง SHEIN หรือ Temu นะครับที่เข้าไปบุกตลาดสหรัฐอเมริกาได้สำเร็จนะครับมันน่าสนใจมากๆนะครับในเรื่องนี้ผมเองเนี่ยมีโอกาสได้เพิ่งอ่านหนังสือที่มีชื่อว่า The Hundred Year Marathon ของประเทศจีนนะครับซึ่งเมื่อมองภาพรวมแผนการร้อยปีของประเทศจีนจริงๆเนี่ยผมมองว่าเครือข่ายบริษัทเทคโนโลยีเหล่านี้เนี่ยมันก็เป็นแผนหนึ่งนะครับในการก้าวขึ้นมาสู่การเป็นมหาอำนาจอันดับหนึ่งของประเทศจีนนะครับมันเป็นแผนที่มีความลึกลับแล้วก็ซับซ้อนมากๆนะครับในเรื่องนี้การดึงเอาเทคโนโลยีต่างๆจากสหรัฐอเมริกานะครับก่อนหน้านี้เนี่ยจีนแทบจะไม่มีอะไรเลยนะครับหลังจากที่เติ้งเสี่ยวผิงเองเนี่ยเปิดประเทศเริ่มเปิดประเทศแล้วก็มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลทางด้านวิทยาศาสตร์กับทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็มีการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดแล้วก็มีการพัฒนาแบบเงียบๆนะครับในช่วงนั้นเองเนี่ยอเมริกาก็ไปมุ่งไปโฟกัสกับสงครามต่างๆทั้งในอัฟกานิสถานในอิรักเองนะครับซึ่งมันทำให้ละสายตาไปจากจีนนะครับแต่ว่าเผลอแป๊บเดียวจีนก็พุ่งขึ้นมาอย่างรวดเร็วมากๆนะครับมันเป็นแผนร้อยปีของพวกเขานะครับที่จะก้าวเข้ามาเป็นมหาอำนาจอันดับหนึ่งของโลกได้ภายในปี สองพันสี่สิบเก้า ซึ่งแพลตฟอร์มทางด้านเทคโนโลยีเนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญปัจจัยหนึ่งมากๆนะครับถ้ามองคิดดูจริงๆเนี่ยการขายสินค้าไปทั่วโลกผ่านแพลตฟอร์มเหล่านี้ทั้ง TikTok เองที่มี TikTok Shop นะครับทั้ง SHEIN ทั้ง Temu การบุกเข้าไปในสหรัฐอเมริกาได้สำเร็จสามารถเข้าถึงข้อมูลพฤติกรรมต่างๆได้นะครับรู้ว่าลูกค้ กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มต่างๆของคนอเมริกันเนี่ยต้องการสินค้าอะไรอยู่ในตอนนั้นนะครับพวกเขาสามารถผลิตสากกระเบือยันเรือรบได้อยู่แล้วนะครับสามารถส่งไปขายได้อยู่แล้วนะครับซึ่งมันเป็นกลยุทธ์ที่น่าสนใจจริงๆนะครับในระยะยาวมันเป็นหนึ่งในแผนระยะยาวของจีนหรือไม่เนี่ยมันก็ยังไม่มีหลักฐานชัดเจนนะครับแต่ว่าหากได้มองดูภาพรวมๆจริงๆเนี่ยพบว่ามันเป็นจิ๊กซอว์ที่มีความต่อเนื่องกันเป็นอย่างมากนะครับจีนเริ่มเรียนรู้เทคโนโลยีต่างๆเทคโนโลยีตั้งแต่อุตสาหกรรมทางด้านการทหารอุตสาหกรรมทางเคมีฟิสิกส์หรือว่าเทคโนโลยีทางด้าน เอ ไอ อะไรต่างๆนะครับเรียนรู้จากสหรัฐอเมริกาทั้งนั้นนะครับสุดท้ายพวกเขาก็สามารถก้าวข้ามอเมริกาขึ้นมาได้นะครับแต่ก้าวด้วยความแข็งแกร่งอย่างมากมันก็ขึ้นอยู่กับระบบการเมืองของพวกเขาด้วยนะครับพวกเขาเนี่ยมีระบบคอมมิวนิสต์ที่เป็นกึ่งตลาดเสรีนะครับก็ทำให้การพัฒนาต่างๆเนี่ยมันรวดเร็วมากกว่านะครับประชาธิปไตยเนี่ยมันมีข้อดีแต่ว่ามันก็ต้องมีการแบ่งผลประโยชน์ให้เหล่านักการเมืองอะไรต่างๆให้ลงตัวนะครับมันถึงจะขับเคลื่อนประเทศไปข้างหน้าได้อย่างรวดเร็วเช่นเดียวกันแต่ว่าการปกครองแบบจีนการมีผู้นำที่มีความเด็ดขาดแล้วก็ฉลาดด้วยเนี่ยมันสามารถพาประเทศก้าวหน้าได้อย่างรวดเร็วกว่ามากๆนะครับมันก็คล้ายๆกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับสิงคโปร์นั่นเองนะครับจะเห็นได้ว่าโอ้โหแป๊บเดียวประเทศก้าวข้ามโซนแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไปไกลมากๆนะครับกลายเป็นประเทศพัฒนาแล้วเอาจริงๆเรื่องของ TikTok กับ ซี อี โอ คนใหม่อย่างโจโซจือที่ต้องมาให้การเนี่ยมันก็มีเบื้องหลังเรื่องราวการเมืองที่เป็นภูมิศาสตร์ทางด้านการเมืองอยู่แล้วนะครับแต่ดูเหมือนว่าจีนเนี่ยจะเป็นฝ่ายได้เปรียบกว่านะครับโดยเฉพาะแพลตฟอร์มทางด้านเทคโนโลยีเหล่านี้เพราะว่าทางตลาดเสรีทั่วโลกเนี่ยไม่มีการปิดกั้นจีนแต่เป็นฝั่งจีนนะครับที่มีการปิดกั้นมีการกรองมีการเซ็นเซอร์นะครับหากแพลตฟอร์มจากโลกตะวันตกคิดจะไปบุกในประเทศเขานั่นเองครับผมสำหรับเรื่องราวของโจโซจือกับการให้การในสภาคองเกรสของสหรัฐอเมริกาใน อี พี นี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
สำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ ไลน์ แอดที่ แอท ธราดล แอท ที เอช เอ อาร์ เอ ดี เอช โอ แอล สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน อี พี นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผมสวัสดีครับ